ถามจริง move on กับความสัมพันธ์11 ปีเนี่ย
อืม
มันยากเนอะมันยากนะ
<laughs> มันยากต้องยอมรับว่ามันยากจริง
ทะเลาะกันบ้างไหม
ความรักแกเป็นความรักที่สวยงามมาตลอด
ไม่จริงก็พูดจริงๆว่าไม่รู้ที่ผ่านมามันก็ดีมาตลอด คือเอาเป็นว่า11ปี เขาดีทุกอย่าง
อืม
โบก็ทำดีที่สุดเราต่างคนต่างอุทิศชีวิตให้กันคือมันก็ดีแต่ณวันหนึ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่แล้วอะ
อืม อืม
อืม
หรือตลอดมามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คือโบอะเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงความจริงก็คือมันต้องเลิกกัน <chuckles> อกหักเรื่องเล็กอะสำหรับเราอะนะเอ้ยเราต้องรอดดิแต่พอสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ก็เลยไปปรึกษาจิตแพทย์ก็คือ โบว่ามันมีสาเหตุแหละมันเหมือนคู่รักทุกคู่แหละว่าตอนที่เราเริ่มแต่งงานกันอะเราก็อยากที่จะให้มันดีตลอดไป
ค่ะ อืม
แต่พอถึงวันหนึ่งที่มันมีปัญหาในความสัมพันธ์อะแล้วมันไปต่อไม่ได้เราก็คิดว่าเรา ก็พยายามที่สุดแล้วทั้งคู่
ครั้งที่แล้วนางมาเยี่ยมรายการเรา
ครับ
เออ
นางบอก มด ฉันโสดแล้วนะ
หลายๆคนวันนั้นตกใจ
เราตกใจหมดเลยทั้งสามคนเราอยู่ด้วยกันพอดีเลยสามคนเราก็ตกใจหมดเลย
ตกใจมากใช่
เพราะว่ามันสวีทมากก็ทุกคน
เออ
เออ
ก็บอกว่าทำไมความรักของไอ้โบมันดีอย่างนี้
ใช่
11 ปี
ไปไหนไปด้วยกันตัวติดกันตลอดเวลาอยู่แบบเอาง่ายๆว่าเห็นโบต้องเห็นแบบ
ถูก ถูกต้อง
อดีตสามีอ่ะ
อืม
ขอต้อนรับโบสุรัตนาเวียงเป็นทางการกัน
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีอีก
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครั้งหนึ่งค่ะ
แกเลิกกันมานานยัง
จริงๆตั้งแต่กุมภาแล้วค่ะ
โอ้ต้นปีแล้ว
ต้นปีอ่ะ
ใช่ๆ
อืม
ตั้งแต่ต้นปี
ก็คือนาน เรื่องราวมันนานแล้วแล้วก็คือไม่ มันไม่มีทีมงานบอกว่าไม่มีอักษรย่อไม่มีอะไรเลยเราก็แบบก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังก็คือถ้าเราเจอเพื่อนเราเจอกลุ่มคนที่เราสนิทก็เราก็คุยเรามีเพื่อนที่เราปรึกษาเรามีครอบครัวคือเรารู้สึกว่ามันพอแล้วอะเราไม่อยากที่จะต้องมาแชร์ความทุกข์ให้กับสื่อรู้คือเรา
อ่า
happy แล้วอะ
อืมแต่วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจเนี่ยมาพูดในรายการ
อืม ขอ เออ
คือวันนี้คือที่อยากจะบอกนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเมื่อเลิกกันน่ะต่างคนต่างมีอิสระกันโบรู้สึกว่าโบคือถ้าเจอโบ
เรา
คือมันมีเรื่องเยอะว่าจะต้องมีคนส่งรูปมาหรืออะไรหรือไปพูด
คือไม่ต้องบอกเราแล้ว
คือไม่ต้องแล้วไม่ต้องคือบางทีเราอึดอัดที่จะแบบอ่ะเจออ้าวไปไหนอ่ะอีกคนไปไหนอ่ะเราก็แบบอ๋อไม่มา
อืม
หมายถึงว่าฉันถามแกแฟนแกไปไหนล่ะ
ค่ะ อ๋อไม่มา
เออ
หรือแบบว่าคนส่งรูปแฟนอยู่กับใครอะไรอย่างงี้ส่งมาให้แก
ใช่
แกบอกว่า
ทำไมวันนี้เขามาอยู่นี่
ไม่เป็นไรไม่
พอแล้ว
อะไรอย่างนี้
เป็นไรแล้วหรือเห็นโบไปกับใครก็ตามไม่ต้องสงสัยไม่ต้องแบบว่าไปบอกใคร
ไม่ต้องเชื่อมโยงกันแล้ว
ไม่ต้องเชื่อมโยง
อ่า
ไม่หรอกนี่ว่าสภาพจิตใจพร้อมด้วยแหละในการพูด
แล้วคืออยากจะบอกตรงนี้ด้วย พร้อม แล้วรู้สึก
เพราะ
อืม
ว่า
อยู่กันมา11 ปีนะ
อืม
อืม
แต่ง
11 ปีคือตัวติดกันมากเลยอ่ะ
ใช่
จริง
เพราะ
เห็นรูปด้วยกันตลอดเวลา
ใช่
อืม
ทำทุกอย่างด้วยกันตลอดเวลา
ขอถามได้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ใช่ อ่ะ คือเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
อืม
โบว่ามันมีสาเหตุแหละมันเหมือนคู่รักทุกคู่แหละว่าตอนที่เราเริ่มแต่งงานกันอะเราก็อยากที่จะให้มันดีแล้วก็
ค่ะ
อืม
ตลอดไป
อืม
หรือว่ามีเป้าหมายในชีวิตที่ไปด้วยกันได้แต่พอถึงวันหนึ่งที่มันมีปัญหาในความสัมพันธ์อะแล้วมันไปต่อไม่ได้เราก็คิดว่าเราก็พยายามที่สุดแล้วทั้งคู่
อืมอืมอืม
อืม
มันก็ได้แค่นั้น
ใครเป็นคนที่เปลี่ยนไปเราหรือว่าเขา
เปลี่ยนไปเหรอจะบอกว่าเปลี่ยนไปไหม
อืม
คือเอาเป็นว่า11ปี เขาดีทุกอย่าง
อืม
โบก็ทำดีที่สุดเราต่างคนต่างอุทิศชีวิตให้กันคือมันก็ดีแต่ณวันหนึ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่แล้วอะ
อืม อืม
อืม
หรือตลอดมามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันแต่ละคนเราอยู่ด้วยกัน 24ชั่วโมงบางทีเรางงว่า
อืม
มันอาจจะมีบางมุมที่เราไม่รู้เลยก็ได้
ไม่รู้จักเขาจริงๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้จักในตัวตนเขาเลยก็ได้
อะไรวะขนาดอยู่ด้วยกัน 24
ทั้งที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะ
อยู่ด้วยกัน 11ปีนะ
ชั่วโมง
ใช่ก็มันโบว่าทุกคู่มันน่าจะมีมุมเนี้ยว่าแบบมันเราไม่รู้อะ
เออ ค่ะ
ไม่
เราอาจจะ
ถ้าสัก3-4 ปีคบกันอ่ะ
อืม
อาจเป็นไปได้เว้ย
อืม
ว่าเราไม่รู้จักว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรคือสิ่งเขาคิดแต่นี่11 ปีแกจะบอกว่าเราไม่รู้เลยอ่ะฉันว่ามันยากมากนะ
อืม
ขนาดอ่ะฉันทำงานด้วยกันมา10 กว่าปีอ่ะ
อืม
อีนี่จะรู้เลยแค่ตากูดุเงี้ยรู้แล้วพอละ
รู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้ขนาดทำงานมาด้วยกันแบบที่อยู่ก็
<laughs> เออ
ก็ไม่รู้
อีนี่
เออ
ไม่รู้อะค่ะก็พูดจริงๆว่าไม่รู้ที่ผ่านมามันก็ดีมาตลอด
เพราะว่ามันสวยงามมาตลอดถูกต้องไหม
ใช่
ทะเลาะกันบ้างไหม
ความรักแกเป็นความรักที่สวยงามมาตลอด
ไม่จริง
ทะเลาะกันบ้างไหมระหว่าง 11
ทะเลาะ
ประเด็น
ปี
เออ
ที่
มีทะเลาะไหม
ก็ไม่ทะเลาะไงนี่แปลก
ไม่เคยทะเลาะ
ก็ไม่ทะเลาะด้วยเหรอ
วันที่ตัดสินใจเลิกทะเลาะกันไหม
ก็วันนั้นก็ทะเลาะกันสิ
เป็นการทะเลาะกันครั้งแรกเลยนะ 11
ทะเลาะกันใช่ไหมเป็นการทะเลาะกันครั้ง
ทะเลาะครั้งเดียว
ปีนี่นะ
แรก
ครั้งแรกแล้วเขาก็ไปเลย
ครั้งเดียวแล้วก็ไปเลย
หรอ
ไม่มันมีเรื่องราวอะค่ะแล้วก็หลายๆเรื่องเราไม่ใช่แบบหนึ่งเรื่องแล้วเราตัดสินใจเลิกเลย
อ่ะเราตัดเรื่องบุคคลที่สามออกคุณลองเล่าเรื่องราวประมาณว่าเฮ้ยเหมือนมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
เออ
ภาพที่เห็นที่สวยงามมันไม่ใช่อย่างที่สวยงาม
ภาพที่เราเห็นเราก็เชื่อว่ามันจริงอะมันก็สวยงามถามว่าในมุมเรามันก็ยังสวยงามอะค่ะแต่มันก็จะมีมุมที่เราไม่รู้
อืม
อย่างเงี้ยมันก็คือเรื่องที่มันเอาเป็นว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์อะ
เออเออ
มันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องคุยกันน่ะ
อืม
เหมือนกับว่าแฟนเราเวลาเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งเราก็จะทำทุกอย่างให้เขาให้เขาพอใจให้เขาดีใจแต่วันหนึ่งพอมันหมดโปรแล้วก็เรียกถ้าวัยรุ่นเรียกหมดโปรพอหมดโปรแล้วก็พลิกหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้หรอ
โบว่าไม่ใช่หมดโปรหรอกเพราะมันถ้าหมดโปรมันน่าจะสั้นๆมากกว่า
อ่าอ่า
แต่โปรเขาอาจจะยาวไง11
อันนี้
11ไงยาว
ไอ้เรื่องของเขาอะโบก็คงตอบแทนเขาไม่ได้พี่น็อตอันนี้ก็โบก็ไม่รู้ในความคิดเขาแต่ว่าในส่วนของโบที่โบเจอแล้วโบประสบมาโบก็งงเหมือนพี่ๆเหมือนกันนะคะ
อืมอืม ครับ
พอทุกคนรู้ว่าอ้าวเลิกกันเหรอเป็นไปได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย
คำถาม
เออ
ไม่ได้ไปพูดถึงว่าเขาเป็นไง
อืม
สรุปแล้ว ใช้ว่าคบซ้อนใช่ไหม
ไม่มันไม่จะไปพูดเรื่องว่ามันมีมือที่2ที่3มันไม่ใช่อะค่ะคน2คนน่ะมันก็คือ ชีวิตคู่อะมันก็คือ2คนน่ะความสัมพันธ์ ถ้ามันจะมีเรื่องราวใดๆก็ตามถ้ามัน
มันไม่ควรมีคนที่สาม
อืม
2คนมันรักกันความสัมพันธ์มันไปต่อได้อยู่แล้ว
อืมทีนี้วันที่ทะเลาะกันตัดสินใจมันมีการปรับความเข้าใจกันไหมหรือว่าต่างคนต่างแยกย้ายฉันไม่คุยกับเธอแล้วจบเลย
เออ คือก็มีหลายๆฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็มีแล้วเราก็
อืม เขาก็พยายามเคลียร์ให้เรา
ด้วยมันก็มีจุดที่คุยกันเองไม่ได้เหมือนกันก็มี เหมือนกันแต่
จุดแตกหักมันอยู่ตรงไหน
เออ
เอามองงี้มองในมุมเราแล้วกันไอ้ที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ รับไม่ได้กับสิ่งที่เราเป็นเราจนต้องถึงวันที่มันแตกหักกันอะตัวที่เราผิดส่วนที่เราคิดว่าเราไม่ดี มีไหม
อืม <chuckles> คือไม่มี
ไม่มีเหรอ <laughs> คิดไม่ออกอะ
เขาบอกในระหว่างที่
<chuckles> คือมันคิดไม่ออกอะค่ะ
มันเหมือนตื่นนอนมาแล้วก็ไม่เอาละอย่างเงี้ยเหรอตื่น
อืม
มันเป็นแค่วันเดียวอะ
นอนมาแล้วมันไม่เอาละ
วันเดียวเลิกจบเลยเหรอ
วันนั้นวันเดียวแล้วจบเลย
มันเป็นอะไรที่แปลกมาก
เขาบอกว่าครั้งแรกเป็นวันเดียวแล้วคุณก็พยายามลองห่างกันก่อน
ๆใช่ๆๆมันก็ต้องเป็นปกติ
ก็คือไม่ได้เลิกเลย
มันไม่ใช่
คือลองห่างกันก่อน
อ่ะวันนั้นสมมติ
หาวิธีที่ทำให้มันดี
อ่ะสมมติวันนั้นทะเลาะกันวันนั้นแยกย้ายแล้วหลังจากนั้นก็คือเคลียร์กันไหมหรือว่า
พยายามหลายๆอย่าง
อืม อืม
แล้ว
อืม
เออแต่มันก็คือไม่เป็นผลน่ะมันไปต่อไม่ได้จริงๆอืม
แล้ว อืม
เหมือนเขาก็ปิดประตูไม่รับเราสักทางเลยอย่างเงี้ยเหรอเราพยายามแล้วแต่เขาไม่รับสักอย่าง
คือต้องเรียกว่ามันเป็นเรื่องชีวิตคู่อะถ้ามันต้องคิดไปในทางเดียวกันเป้าหมายมันต้องเป็นเป้าหมายเดียวกันในเมื่อเป้าหมายมันไม่เหมือนกันแล้วอะมันก็คงยากอะเออ
อืม ครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะ
เร็วมากวันเดียวเออ
เอาถามจริงๆ หลังจากที่ลองแยกกันอยู่แล้วมันอยู่รู้สึกว่าไม่ work
มันก็ไม่ work อยู่แล้วแหละ
ช่วงนั้นแกก็เมา
แย่เอาเป็นว่าแย่แล้วกัน
แย่เขาบอกครั้งหนึ่งเนี่ยมัน
เห็นบอกว่าช็อก
อืม
ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราอยู่ปรากฏว่าเมาปุ๊บ
อืม
ครั้งหนึ่งก็อยากได้คืนเขากลับมาแหละ ไปตะโกนเรียกเขาสิ่งที่ผู้ชายทำกับแกคือบล็อกใส่แกเลย
ก็ <laughs>
จริงเหรอ
รอ
หรอ
ก็ประมาณนั้นน่ะค่ะ
ก็คือตอน
เหตุการณ์เป็นยังไง
เออเล่าให้ฟังหน่อย
เหตุการณ์ของเราใช่เปล่า
อืม
ก็ไม่ค่อยมีสติเท่าไรก็ต้องบอกว่าวันนั้นก็ขาดสตินิดหน่อยอะแหละจากที่ปกติเราไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ
อืมอืม
อืม
เออแล้วก็ไปโทรหาเขาเยอะมากประมาณนั้นแหละเขาก็เลยบล็อกเรา
อืม
บล็อกเลย
บล็อกเลย
<chuckles> อืม
ไม่ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ใช่ค่ะในระยะหนึ่ง
แต่ว่าหลังจากที่เลิกกันไปแล้วตอนนั้นสภาพจิตใจคือบอกช็อก
โอ๊ยพังๆๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันเสียใจมากๆใช่เปล่าแล้วมันก็ต้องมีเขาเรียกอะไรครอบครัว
ทำยังไงบ้างเยียวยาจิตใจตัวเองไง ค่ะ
อืม
ที่ support ที่เข้าใจแล้วก็มีเพื่อนที่เราพูดคุยได้ทุกเรื่อง
ค่ะ อืม
อืม
ที่เราไว้ใจ
อืม
แล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนที่ให้คำแนะนำแต่ว่าข้อดีก็คือในทุกคนน่ะไม่มีใครบังคับให้โบหายอะคือโบอะเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริง
อืม
อืม
โบมักจะคิด
คือความจริงนั้นคืออะไร
ความจริงก็คือมันต้องเลิกกัน <chuckles>
มันจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว
ณตอนนั้นเราทำใจไม่ได้
ณตอนนั้นน่ะมันแบบ
มันต้องแยกกันแล้ว
มันทำใจไม่ได้
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่จริงอันนั้นไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยก็ต้องปรึกษาหมอไปหาจิตแพทย์ก็คือมันนอนไม่ได้แล้วก็มีอาการ
อืม
panic มีอะไรอีกอะ ผอมลงแล้วก็
กินไม่ได้
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
เครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามหาทางออกด้วยตัวเองไปออกกำลังกายกินให้ครบ5หมู่คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยอกหักเรื่องเล็กอะสำหรับเราอะนะ
อืม
อืม
เอ้ยเราต้องรอดดิแต่พอสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ก็เลยไปปรึกษาจิตแพทย์ก็คือช่วยเรื่องการนอนยาคลายเครียดอะไรอย่างงี้บ้างแล้วก็มันก็จะมี
อืม
cycle ของการ รักษาอย่างเงี้ยค่ะก็คือ6เดือนหมอก็บอกอย่างโบอะ fighter อยู่แล้วเดี๋ยวโบก็หายอ่ะ 6เดือนแล้วเราก็ถอเลิกยาตอนนี้ก็คือ
อืม
clean
คือมันช็อกถึงขนาดที่เราเรียกว่าเราเป็นคนป่วยทางจิตได้เลยเหรอ
มันคงไม่ถึงกับป่วยทางจิตอะค่ะมันคงเป็นแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ความกังวล
ความเครียด
ความเครียดความกังวลต่างๆนานา
ความเครียด ความเครียดแล้วก็
อืม
ความสับสนนะ
เหมือน มันเหมือนกับมันไม่ยอมรับความจริงมากกว่าแล้ว
อ่า
อืม
พอวันที่มันยอมรับความจริงได้
อืม
มันก็ไปต่อได้
ณวันนี้คือโสด
โสด <chuckles> โสดดิคะ
จิตใจแข็งแรงดีแล้ว
แข็งแรงดีแล้วแต่ถ้าถามว่ามันยังเศร้าไหมมันก็ยังมีมาแบบบ้างมันก็แหมระยะมันนานความทรงจำมันเยอะมันก็แต่ว่ามันก็เป็นอดีตไปแล้วอะค่ะ
อืมทีเนี้ยทุกทีเนาะเวลาคนเราเพิ่งเลิกกันใหม่ๆก็จะไม่ค่อยคุยกัน
อืม
อืม
ตอนเนี้ยเริ่มแบบสภาพการคนเราจากเป็นสามีอะแล้วหันมาเป็นเพื่อนอะทุกวันนี้คำว่าเพื่อนยังเป็นไปได้ไหม
ยังเป็นเพื่อนได้ไหม
คือ
สำหรับเขา
คิดว่าเป็นได้แต่ว่ายังไม่มีเวลาได้ยังไม่มีโอกาสอย่างงี้ดีกว่ายังไม่มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราก็อยู่ในโบสถ์มันก็
อ๋อเขาก็ยังอยู่ใน
วัน
ยังอยู่
เขาก็อยู่ใน
โบสถ์อยู่
เหมือนกันที่เดียวกัน
ไม่อยู่คนละที่
อยู่บทที่เดียวกัน
อ๋อโอเคทำงาน
แต่ว่าวัน
อ๋อ
คนละที่
คือยังไงวงการมันเล็กอยู่แล้วอะค่ะวันหนึ่งก็ต้องมาเจอกันซึ่งโบก็คิดว่ามันถึงเวลานั้นมันก็ถึงเองแหละ
อืม อืม
วันหนึ่งก็จะเป็นเพื่อนกันได้
อืมตอนนี้
แต่ไม่ใช่วันนี้
ไม่ใช่
ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้
ยังไม่พร้อมยังไม่
ไม่ใช่
เลเวลเรายังไม่ได้
พร้อม
คุณกำลังงงอยู่ว่าคนเราอ่ะบางทีมันก็ต้องพูดมาเพราะเมื่อกี้เราฟังเราก็ยังงงกันอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้
อืม
คนเราบางทีอยู่ด้วยกันมาตลอดเวลา
อืม
เราอยากรู้เราอยากจะบอกว่าเรารู้จักเขา บางทีคนที่เราอยู่ที่ร่วมด้วยกันมาเราอาจจะไม่ได้รู้จักเขาเลยก็ได้
คือคิ ดว่าอย่างนั้น <chuckles> ใช่คือมันอะไร
อืม
ยังไง
ก็ไม่แน่นอนการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องยอมรับความจริงอะ
คือ คุณกำลังบอกว่า11ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เรารู้จักว่าเฮ้ยผู้ชายคนที่นอนอยู่กับเราทุกวันผู้ชายคนที่แบบว่า
อืม
เออเป็นสามีเรา
คู่ชีวิตเราอ่ะอืม
เออ
ที่เรารู้สึกว่าเราอุ่นใจที่อยู่กับเขา ความจริงคุณอาจจะไม่ได้รู้จักเขาเลยก็ได้
คือเราคิดว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเจออะมันก็คือความจริงที่เกิดขึ้นใน moment ตอนนั้นจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีอะค่ะในชีวิตที่การใช้อยู่ด้วยกันน่ะโบว่าเขาก็รักโบ
อืม
มาตลอดโบก็รักเขามาตลอดเราทั้งคู่ได้ทำดีที่สุดในชีวิตคู่ของเราแล้ว
อืม
แต่ว่าตอนณปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันก็เกิดขึ้นไปแล้วมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้อะคือตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็
อืม
โฟกัสไปที่อนาคตตอนนี้เราจะทำไงต่อถึงบอกว่าวันนี้ถึงออกมาพูดว่าจะไปต่อแล้ว ชีวิตมัน
อืม
จะมาอยู่กับแบบคำถามเดิมๆความสงสัยการที่แบบพูดวนอยู่แต่กับเรื่องเนี้ยไปไหนอะไรเงี้ยโบว่ามันแบบ
move on ไม่ได้สักที
มัน ไร้สาระกับชีวิตโบอะค่ะ
อืม ก็คือก็ไม่อยากจะรับรู้
อืม
ที่แกผอมลงเนี่ยเพราะแกอกหัก
เรื่องราวของเขา
จริงๆอะเป็นคนที่อยากจะลดความอ้วนตลอดอยู่แล้ว
เออถูก
ไม่ได้อยากจะอ้วนอยู่แล้วแต่ว่าพอช่วงที่แบบนอนไม่หลับกินไม่ได้มันก็เลยผอมลงไปเอง
อืม
ผอมลงกว่าเดิม
ก็ประมาณ5โลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โห
ไม่
ก็เยอะนะเพราะเธอเป็นคนผอมอ่ะ
เยอะนะเยอะนะ เออ5 โลก็เยอะ
แล้วลง 5 โลอ่ะโบเยอะ
อืม
แต่มันก็
เออ
มาก
บอก
อืม
เอานะก็ได้ผอมมาเล่นคอนเสิร์ตพอดีก็
เออ
ก็ในเรื่องไม่ดีก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นกับเรา
<laughs> มันโอเค เออมันก็มีเรื่องดีๆเราเห็นความรักของครอบครัวความรักของเพื่อนเห็นว่าเราแบบโชคดีแค่ไหนที่มีคนรอบข้างที่เข้าใจแล้วก็พยุงอะโบว่าเรื่องนี้สำคัญเพราะโบมาคิดนะว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่เขาไม่มีเพื่อนไม่มีทางออกไม่มีที่ปรึกษามันแย่นะมันแย่
อืม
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 มากๆโบ
แล้วพอเพื่อนรู้แล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อนบรรดาเพื่อนสนิท
อืม
คือเพื่อนสนิทเอาจริงเขาไม่ถามเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นคือแบบก็อยู่ตรงเนี้ย
หรือเพื่อนรู้อยู่แล้วเปล่า
ก็เออก็มัน
ไมๆๆเพื่อนทุกคนก็เป็น
เออ่
ก็ช็อกเหมือนกันหมดแหละ
ก็ช็อกเหมือนกันนะ
ก็ช็อกเหมือนกัน
แต่บางทีไม่ให้มันผ่านไป
เพื่อนทุกคนก็ช็อกเหมือนกัน
ใช่
อืม
อย่าไปย้ำ
ใช่โบก็รู้สึกว่าบางทีแต่ว่าเราต้องยอมรับ กับตัวเองว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
ก็ยอมรับว่าเออ ชีวิตคู่อะมันไปต่อไม่ได้มันก็
มันไม่ได้ยั่งยืนหรอก
อืม
เท่านั้น
ถามจริง move on กับความสัมพันธ์11 ปีเนี่ย
อืม อืมมันยาก
มันยากเนอะมันยากนะ
<laughs> มันยากต้องยอมรับว่ามันยากจริง
รวมครบได้ไหม11 ปี
ไม่แต่งงานอย่างเดียว
แต่ง
แต่งงานครบอีกกี่ปีล่ะ
<chuckles> คบอีก3ปี
ก็14 ปีทั้งหมด
ก็เป็น 14 ปี
แกเลือกแล้วเลือกอีกเนาะ
โอ้โฮโบแบบ
อืม
เออใช่
คือ
เนอะ
ใช่เขาเป็นคนเลือกแล้วเลือกอีก
คิดว่าแบบ ถูกแล้วดีแล้วทุกคนแหละเราจะคิดจะแต่งงานกับใครอะ
ไม่อย่าไปเสียใจเลย
เออ
เออ
มันจะต้องมีอะไรดีแต่แค่ตอนนี้มันฝุ่นตลบอยู่แก
ใช่
ฉันเชื่ออย่างนะบางทีฝุ่นตลบของมนุษย์นะ แล้วแต่สมัยก่อนอู้ทำไมกูขาดผู้ชายคนนี้ไม่ได้ว่าทำไมกูขาดไหมแม่งผ่านมาอีบ้า กูไปเสียเวลาอะไรกับอย่างนั้น
ใช่ไงใช่ไงใช่ไง
เข้าใจป่ะ
ใช่ๆนี่
เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีช่วงที่ว่าฝุ่นตลบ
จริง
ขอ
แต่เขาจะฝุ่นตลบช่วงเนี้ยมันจะทำอะไรรู้สึกไอ้ยมันก็ตลบฝุ่นเข้าตาตลอดแต่ขณะเดียวกันวันที่ฝุ่นมัน
อืม
โบว่าฝุ่นโบอะเลิกตลบแล้วมันน่าจะผ่านจุดตลบไปแล้วล่ะ
เบานะ อืม
<laughs> แล้วก็อันนี้แอบโฆษณาได้ไหม
อืม
คืออย่างปีหน้าอย่างเงี้ยก็แบบมีงานเข้ามาแบบมีละคร2เรื่องมีแบบหนังเมืองจีนมาติดต่อคือโบก็แบบเอ๊ะ
อ๋อ
ฟ้าหลังฝนไง
อายุ 42มันจะต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นโบก็เลยคิดว่าเออมันมีเวลาให้เราได้ทำอะไรที่เราชอบในสิ่งที่เรารักเราจะทำเพลงกับพี่นอวงพอสอะไรอย่างเงี้ยมันมีโปรเจกต์อะไรที่เราทำต่อได้อย่างจอยก็
เออ อืม
support เยอะมากแบบเป็นแบบเพื่อนที่วันที่ขี้เกียจอะวันขี้เกียจทำงานอะจอยก็แบบเอ้ยใส่ชุดนี้เดี๋ยวสั่งอันนี้คือจากปกติที่เป็นเราที่คอยแบบดูแล
อืม
คอยพุชเออ
เขาอะ วันที่เราล้มอะ
เดี๋ยวนี้เขาแข็งแรงพอ
อืม
โอ้โหเขาดูแลเราแบบแล้วจอยเป็นคนที่เข้มแข็งมาก
อืม
อืม
คือเขาแบบเรื่องมึงอะนิดหน่อย
เออ
<laughs> คิดออกปะ
เออ
คือเราพอเราเห็นเพื่อนที่เราเข้มแข็งเงี้ยแล้วเขาก็แบบโบเราเป็นเพื่อนกันกูรู้มึงจะผ่านเรื่องนี้ไปได้
อืม
เพราะเรื่องของมึงเล็กมากถ้าสมมตินับแล้ว
ใช่ เออเราก็เลยคิดว่าเรามีคนข้างๆที่ดูแลเราอะมันจะมีน้องที่เราสนิทกันคนหนึ่ง
อืม
อืม
อะนะคะที่เขาโอ้โหแบบไม่ปล่อยให้โบคลาดสายตาเลยอะ
อืม
ซึ่งมันก็ถือว่าแบบเป็นความโชคดีของโบแหละที่
อืม
อย่างน้อยคือวันที่เราล้มวันที่เราพลั้งอะมันเหมือนเราล้มบนฟูกอะ
อืม
อืมมีคนคอยประคองผลักดันเราเสมอ
มันมีคน ใช่อันเนี้ยก็อยากแบบบอกหลายๆคนนะคะว่าถ้าเราเห็นคนรอบๆตัวที่เขาเกิดปัญหา
อืม
บางทีอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้เราเห็นน่ะคือให้เรามีความแบบเห็นอกเห็นใจอ่ะคือบางทีคนที่ทำ อาการไม่ดีไม่น่ารักอ่ะมันต้องมีสาเหตุบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเขาให้เขาเกิดแบบนั้นขึ้นอ่ะ
อืม
คือโบก็เลยเข้าใจคนอื่นมากขึ้นว่าแบบเอ้ยอย่าเพิ่งไปแบบตัดสินใครว่าทำไมเขาถึงทำตัวแบบนี้เขาถึงเป็นแบบนี้คือเขาโดนอะไรมาเราไม่รู้หรอก
อืม
อืมอืมอืมจริง
ให้แบบ คิดออกใช่ไหม
ให้เข้าใจเขารับฟังเขาเยอะ
เข้าใจเขาแล้วฟังเขาเยอะแล้วก็ จิตใจคนเรามันบอบบางมาก
ๆอืม
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เราเห็นแบบคนฆ่าตัวตายเราเห็นคนคิดสั้นกันเยอะมากๆคือถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ ให้กำลังใจเขาช่วยเขาได้อะเราไม่มีทางรู้ตัวเลยแล้วเราอาจช่วยชีวิตคนคนหนึ่งไปได้ด้วยแค่คำพูดของเราก็ได้
อืม
อืม
คือบางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยพูดมันเอาแบบสะใจเอาสนุกแต่ว่า
อืมอืม อันนั้นน่ะมัน
กับจิตใจคนคนหนึ่งอะเราไม่รู้หรอกว่าความบอบบางของแต่ละคนมันต่างกันแค่ไหน
อืม
จริง